สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุจากน้องใหม่นะคะ น้องใหม่สกูชี่นะคะ ก็จะเป็นพัสดุอันนี้นะคะ ส่งเป็นมือต่อมือนะคะ ก็มาแกะกันเลย แล้วก็ตัดนะคะ ใช้กรรไกรนะ อุ๊ย ให้สกอตเทปมาเยอะมาก แปะสกอตเทปมาเยอะมากๆเลยอะ โอ้ยกล้องก็จะหล่น โอเค มีตรงไหนอีกอะตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แกะออกมาได้แล้ว ปึ๊บ เดี๋ยว เราจะมาแกะกล่องแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นกล่องที่น้องเขาเขียนว่า thank you นะคะ แล้วก็จะมาแกะกันก่อน แกะเลยนะ ก็ตื่นเต้นอะ อ้าว แล้วก็เต้นอ๋อแกะด้านนี้นี่หว่า โอเค อ้ายน่ารัก เห็นแล้วอ่ะน่ารักอุ้ยแท็กน้องเขาสวยมากๆเลยค่ะ อุ้ยแท็กน้องเขาลีลาคุมาน่ารักอ่ะ อันนี้น้องเขาทำแท็กเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกูชี่คัพเค้กนะคะ สกูชี่คัพเค้ก อันนี้มีแท็กน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย โอเคเรามาดูกล่องที่สองกัน สำหรับกล่องที่สองนะคะ เราก็จะมาแกะกัน กล่องที่สองนะคะ ก็มีโน้ตนะดูสิโน้ต น่ารักมากๆเลย
ไม่เห็นอะไร
ก็จะใช้กรรไกรนะคะ แกะนะคะ แกะ ลงไป ขอบคุณมากๆนะที่เทคการ ขอบคุณสำหรับของที่ให้บายใหม่ ก็ อ้าว ไม่มีแล้ว เข้าใจจ้ะ โอเค แล้วก็จะมาดูของอย่างต่อไป คือ น่ารักมากๆเลย เป็นดินน้ำมันนะคะ สีชมพูหนึ่งก้อน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย